ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องจักรมนตรี ชนะพันธ์ครับ พี่น้องผู้มักนกเขาใหญ่นะครับ แล้วก็ต่อนกเขา มื้อนี้นะครับ ผมสิพามาเบิ่งเพนียดนะครับ เดินทางมาฮอดมื้อนี้สดๆ ร้อนๆ ครับ มื้อนี้วันพุธครับพี่น้อง พ่อกองส่งตั้งแต่วันศุกร์นะครับ ก็ติดเสาร์อาทิตย์ เป็นเพนียดไม้แก่นขามนะครับ เป็นท่อนเดียวกันสี่ท่อนนะครับ เฮ็ดเพนียดทั้งสี่หลังเลย แล้วก็ชุดนี้บ่ได้แบ่งนะครับ บ่ทันได้แบ่งให้ไผ เพราะว่าผมขี้คร้านหาไม้แก่นขามอีก ว่าง่ายๆ นะครับ ก็คือมันหายากหรอกครับ ผู้เขาเจ้าหาให้เขาเจ้าก็ว่า <coughs> มันพอมีอยู่ แต่ว่ามันฆ่าช้างเอางาครับ คือมันต้นใหญ่ ก็สิแก่นมันน้อย แต่ว่าคันสิมาลงทุนผ่าเอาเปียกมันออกจั่งซี้มันก็บ่คุ้มนะครับ เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดเขียงเฮ็ดหยังมันก็ได้ดีกว่า ครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับผม ครับ วางข้างเทิงนี่เป็นขนาดเมตร 7 นะครับนี่ อันนี้เป็นสองชั้น อันนี้หลังนี้ผมไปรับเอาเองนะครับ อยู่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่นครับ อันนี้เป็นเมตร 7 แต่หลังที่อยู่ในกล่องนี่เป็นขนาดเมตร 9 นะครับ หลังอยู่บ้านเมตร 10 นะครับ ผมสิเฮ็ดเมตร 7 เมตร 9 แล้วก็เมตร 10 นะ ทุกเทื่อนี่ <coughs> พ่อกองส่งมาให้ล่าสุด หลังนั้นขายไปลพบุรี เป็นไม้คนละท่อนนะครับ อันนั้นเป็นไม้รุ่นเก่า หลังนี้สิเกินออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ มาฮอดมาแต่น้ำพองแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับ ครับ ออกมาแล้วพี่น้อง ไม้ท่อนนี้เป็นไม้ท่อนที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ แต่ว่าพ่อกองว่าเพิ่นถากออกหลายอยู่ เพราะว่าเพิ่นย้านมันหนักนะครับ ก็เลยเป็นขนาดบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง อันนี้เมตร 9 ค้อนสองข้างนะครับ เป็นค้อนทับทิมทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็แม่นครับ แต่ว่าผมจะไปซื้อสเปรย์มาพ่นสปริงไว้อยู่ครับ เพราะว่า ยามถืกน้ำถืกฝนแล้วมันขึ้นสนิมนะครับพี่น้อง อันนี้ค้อนฝั่งนี้มีตอนอนำ ค้อนฝั่งนี้ครับ ก็งามคือกัน เพราะว่าผมดัดเรียบร้อยนะครับ ปกติผมสิให้พ่อกองสว่านไว้นะครับ เพื่อแซม เพื่อหักง่าไม้มาแซมนี่นะพี่น้อง ให้มันคืองาไม้นั่นนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมบ่ได้บอกเพิ่น ครับ เบิ่งชัดๆ พี่น้อง ไม้แก่นขามนะครับ อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลครับพี่น้อง อันไม้ใดก็หมานคือเก่าล่ะครับ คันสิหมานเนาะ บ่ได้ว่ากัน อันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคล ผมมักนะครับ ผมมักในมนต์เสน่ห์ของไม้แก่นขามนะครับ นี่พี่น้อง แล้วเทียบให้เบิ่งครับ กับอันเมตร 7 เฉพาะค่าแรงนะครับ เฉพาะค่าแรง พ่อกองเพิ่นเอาข้างละ 1,000 นะครับ ข้างละ 1,000 อันนี้บ่รวมค่าส่ง ผมส่งไม้ไปให้เพิ่น แล้วก็ค่าส่งกลับมาอีกอะ รวมๆ แล้วทุนประมาณ เฉพาะค่าส่งไปกลับ แล้วก็ค่าช่างนี่ รวมๆ เกือบ 2,500 นะพี่น้อง อันนี้บ่ทันรวมค่าไม้เด้ครับนี่ บ่ทันรวมค่าไม้ แล้วก็บ่ทันรวมค่าเลื่อยค่าหยังนะ อันนี้เว้าให้พี่น้องฟังตรงๆ ครับ อันนี้เป็นหลังนี้เมตร เมตร 7ครับอันนี้ใหญ่น้อยหนึ่งอยู่นะครับ ใหญ่น้อยหนึ่งเพราะว่าความยาวความหยังบ่ซ้ำกันนะครับอันนี้เทียบไปเบิ่งชัดๆพี่น้อง ฝีมือสร้างผู้เดียวกันครับ ช่างกองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นพี่น้องสามารถ มาเอาเบอร์โทรนำผมได้นะครับตอนนี้เพิ่นกำลังมีออเดอร์หลายพี่น้อง นะครับอาจารย์กฤษดามณีสาไปทายเพิ่น ประมาณอาทิตย์บ่หันนะครับอาทิตย์2อาทิตย์บ่หันล่ะเพิ่นบอกให้ผมฟังอยู่ ผมก็สิเฮ็ดอีกอยู่ครับแต่ว่าบัดนี้สิหาไม้ยุง เป็นไม้พยุงนะครับผมสิเฮ็ดเป็นเพนียดหน้าเดียวแบบโบราณนะพี่น้องนึกภาพนี่แหละ ตัดหม่องนี้ออกเป็นหน้าเดียวนะครับ เป็นหน้าเดียวตบจังซี่แต่ว่าผมบ่ทันได้ไม้ดอกครับอันนี้เป็นโครงการคิดว่าสิเฮ็ดซื่อๆหรือถ้าได้แก่นขามอีกก็สิเฮ็ดเป็นหน้าเดียวครับบัดนี้พอสองซ่านพอแล้วมันมี3หลังนะครับตอนนี้ ผมมี2ซ่านอยู่3หลัง เถนอยู่3หลังคือกันครับมี6หลังแล้วเพราะฉะนั้น ก็สิเฮ็ดเป็นหน้าเดียวเพราะได้ใส่นะครับ แต่เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปซื้อสเปรย์มาพ่นนะครับนี่เห็นว่า ผมเมื่อบานบ่หันเอาไว้หลังรถนะครับสนิมกินพี่น้องนี่เห็นบ่ครับนี่ สนิมกินก็เลยสิหามาพ่นนี่ครับนี่ ครับเพราะว่ามันก็สิคันสนิมกินมันก็สิสปริงก็สิขาดสิอ่อนไวนะครับแต่ว่าความแข็งนี่คือเก่า นะครับพี่น้องเบิ่ง นะครับคันตบเพี้ยแล้วล่ะครับบ่มี การของใบไม้เราก็อยู่ครับบ่แม่นดึงใบไม้ลงมานำเลยแต่ว่าคันเป็นนั่น งาไม้งาหยังนี่อยู่ <laughs> มันเคยของอยู่นะครับผมเคยผ่านอยู่ อันนี้ผมให้เพิ่นใส่บักหอยโข่ง ให้พร้อมเลยนะครับบักหอยโข่งก็ไปตะบ้านนี่แหละ ครับเอาไปตะบ้านผมอันนี้ก็ใส่หัวสาวคือพร้อมใส่นะครับพี่น้องหลังนี้คือพร้อมใส่ วันเสาร์นี้นะครับเสาร์อาทิตย์นี้แหละบ่รู้ว่ามื้อใดนะสองมื้อสิพาไปเล่นปลาจีนครับพี่น้อง ผมเสียวนกไปให้น้องไส้เลี้ยงไว้ท่าซ้ำเอาเมื่อบ้านเพราะว่าอยู่นี่มันสถานที่คับแคบครับตอนนี้ผมมีนกทั้งหมด6ตัวนะครับ เป็นนกต่อ2 1ฝึกแล้วก็3นกช่ำครับมีตัวใดแน่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทีละตัวครับผม ตัวแรกก็คือนกต่อรักครับเจ้า นำขบวนนะครับอันนี้เปิดราคาทุนไว้นะครับกันป่วย39ใบแดงนะครับ 3,900 นะ พี่น้อง ตัวนี้เป็นนกต่อพะเนียดก็ได้ต่อกระโจมก็ได้นะครับพี่น้องคงเห็น ลวดลายแล้วล่ะเป็นนกที่ได้เฉลยตัวล่าสุดครับ ครับตัวที่2เป็นเจ้าถุงเงินนะครับหรือว่าเจ้าริว ตัวนี้รุดจอง2เทือพี่น้อง <laughs> ท่านแรกเพิ่นเป็นอบต.อยู่ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชานะครับนัดกันเรียบร้อยนะครับส่งเลขบัญชีให้นัดรถนัดยังให้เรียบร้อยแล้ว นะครับคาดว่าสิส่ง พอจะฮอดมือนะครับว่าบ่พร้อมว่าซั่นอาจารย์ให้คนอื่นไปก่อนเลยว่าซั่นนะผมก็ปฏิเสธ FC ไป2ท่านในเพิ่นโทรมาผมว่าติดจองแล้วคนสิโอนเงิน อยู่มื้อนี้มื้ออื่นนี่ล่ะว่าซั่นดอกโอ้ยก็เลยเอาบ่เป็นหยังครับรุดจองก็ตาม ลูกค้าสะดวกครับบ่ได้ว่ากันแล้วก็รุดจองเที่ที่2ก็คือลูกค้าอยู่ชุมพวงนะครับเพิ่นว่าสิเอาผมก็ปฏิเสธเล่าไปนั่นล่ะ เพราะว่าอยู่ศรีราชาสิเอานะก็เลยว่า ผมขายแล้วสนอกมันเดี๋ยวไปมากอะ รุดจอง ศรีราชานำเราก็เลยหลุดจองชุมพวงไปนำนะครับแต่ว่ามื้อนี้มี FC เพิ่นโทรมาจากโคราชนะครับเพิ่นโทรมาถามนกมาจากเชียงรายอยู่ครับอันนี้เป็นตัวที่2ครับ อันนี้มีเฉลยนำผมกับพอใช้ร่วมกันเก่าโตครับบ่นับอยู่กาฬสินธุ์นะครับรวมๆก็สิประมาณ20นิดๆนะครับ ตัวนี้เป็นนกเสียงหน่อยค่าลมบางๆครับมีอ่างหนึ่งค่ำนะครับริวตัน ริว 95% หมดแล้วครับโดนๆจังสิหลุดกุกนะพี่น้องนี่นะครับ กันผมแนะนำนก FC โทรมาผมเสียแนะนำตัวนี้นะครับคือเอาไปเล่นได้เลยครับบ่ต้องรอ ครับพอฝึกครั้งแล้วนะครับ จนคุ้นมือแล้ว บ่ต้องคุ้มผ่านะย่ำไปต่อผมถือพะเนียดขี่รถเลยยางเลยครับ บ่คุ้มผ่าบ่ดินแล้วนะครับอันนี้ พี่น้องคงเห็นลวดลายแล้วล่ะคงสิบ่ได้เว้าหลายนะครับเพราะว่า ผมบ่อยากโฆษณาเกินจริงนะว่าถึงว่าความคุ้นมันคุ้นแล้วนะครับบ่คือแต่กี้นะ แต่ว่าคารมคมคายพี่น้องก็เห็นนั่นแหละครับ เป็นนกเรียกหลายครับพี่น้องเหียกหลาย ครับตัวที่2ก็ตัวนี้คือเจ้าดาวไฟนะครับ FC บางกะว่าอาจารย์แบ่งบ่ผมแบ่งทุกตัวพี่น้องแต่ ผมบ่ทันแนะนำให้เอาไปเพราะหนึ่งที่น้องผมบ่ทันได้เฉลยครับสอง ผมเพิ่งฝึกได้ 2-3 เทื่อนึงครับ ก็นับอยู่บ้านก็บ่ซ้ำบ่นับนั่นแหละอยู่บ้านก็ต้องเป็นการทดลองมึงก็ซื่อ มาอยู่นี่ก็ฝึกบ่ทันหลายเทื่อพี่น้องล่าสุดก็คือไปฝึกอยู่ปาจีนนะครับขึ้นต้นไม้ ที่ใส่อัน พะเนียดเทียนลังน้อยแล้วผมปีนนะครับ วันเสาร์นี่ก็สิไปแต่ว่าตอนนี้มัน ขนมันอยากล้นแน่ครับพี่น้องครับขนอยากล้นแน่ก็เลย บ่แนะนำนะครับว่าครับค่าร่มกับบ่เกินกันหรอกครับ กับบักกันถุงเงินก็ได้ครับบ่เกินกัน แต่ตัวนี้มีเฉลยแค่3ตัวนะครับผมอันนี้ทุนผมมา15ใบแดงนี่พี่น้องนี่ นะครับผมได้เกิดเปิดกันป่วยไป15ใบแดงแต่กันเสียวอีหลีกับบ่ท่านแนะนำ กันที่ซื้อตัวนี้1,500นะครับเอาถุงเงินไปดีกว่า นะครับพอยังติดถุงเงินนี่พร้อมที่สิขึ้นแทนเป็นนกต่อแล้วนะความคิดผม กันผมสิแนะนำ FC ท่านี้ครับ ครับอันนี้ตัวที่3ครับ ครับพี่น้องตัวที่4ตัวนี้เป็น นกที่ผม แบ่งมาจากเชียงรายนะครับแบ่งน้ำพอพี่ละพงหรือพอมาด ตอนนี้น้ำท่วมเชียงรายพี่น้องโอ้ค่ะมันไปแข่งช่วงนี้ก็ซี่จิตจังอยู่ครับ ก็ขอ แสดงความเป็นห่วงนะครับพี่น้องเอาใจซอยพี่น้องเชียงรายกันแล้วกันครับตอนนี้น้ำกำลังท่วมแถวบ้านปลาแล้วครับ เพิ่นว่าอยู่ฝนตกซุมื้อตั้งแต่ตกกลับเพิ่นว่าเพิ่นโทรมาถามข่าวอยู่นะครับ ตัวนี้เกียบบ่ฟื้นครับพี่น้องขี่เขียวอยู่ 3-4 มื้อนะครับผมให้กินไบโอตอนนี้ฟื้นแต่ดิ้นครับ ดิ้นซ้ำนกไม้เลยครับตอนนี้ซ้ำนก <laughs> ช้ำได้ไม่ไหมแล้วครับพี่น้องเบื้องหางหลดแตกหมดนะครับ FC เพิ่นก็โทรมาถาม2ท่านนะท่านอยู่ลาดกระบังครับอยู่ชุมพวงผมว่า ผมบ่ทันกล้าเอาให้ดอกครับแม่นราคา100มันก็แพงอยู่ตอนนี้พี่ยังดีครับ มันบ่ทันเห็นแววที่สิเป็นต่อได้เลยนะเพราะว่ามันต้องปรับสภาพพี่น้องผมขอออกฝึกสักวันครับ ขอออกฝึกก่อนนะครับ ให้มันได้มีเป็นตาก่อนจังแบ่งจังว่ากันอีกทีนึงครับตอนนี้ผมขอสิไป ผมมาสิไปไว้น้ำหนองซ้ายก่อนนั่นแหละนะครับให้แกเลี้ยงไว้ท่าผมเสียวเมื่อบานสันนี่ความหมาย นะครับออกพรรษาผมปิดเทอมประมาณวันที่12 13นี่ นะครับตุลาคมนี่ผมสิเมื่อบ้านก็เลยว่าเสียวเมื่อน้ำพออยู่นี่มันก็ คือพี่น้องเห็นนี่แหละครับ อันนี้ตัวนี้ค่าร่มดีๆนะครับอายุกง2 ปีกว่าแล้วนะครับเดือนธันวานี่ครบ3 ปีครับที่ผมเบิ่งอยู่ในปีหน่อยที่เพิ่นเขียนไว้นะครับพี่น้อง ครับตัวนี้ มาจากเชียงรายคือกันครับสีปีกสีหยังลักษณะคือกับเจ้านำขบวนสุปการพี่น้องแต่ตัวนี้เป็นนก2กุกหอยนะครับโดนๆจึงสิมีกุกหนึ่งนะครับอันนี้ขันให้ได้ยินแล้วนี่แปลกคือกัน มาพร้อมกันนะครับอายุกงเพิ่นนี่หน่อยกว่าที่อันนี้ตัวนี้อายุกง1 ปี 4 เดือนนะครับผมนับเบิ่งนะเพิ่นได้เดือนกรกฎาคม66นะครับ คือพฤษภาคม66บ่ได้ครับบ่ผิดเดือนพฤษภาคม66นะผมไล่เบิ่งประมาณ1 ปี 4 เดือน 5 เดือนนี่แหละครับแต่ว่าขันแล้วนะ2กุกหอย นะครับแต่ว่าโดยมาก ผมได้ยินเสียง2กุกเกือบเต็มหมดแล้วครับเต็มสุยกอยู่แต่ว่า โดนๆจังสิมีหอยมากนะครับอันนี้ขันแล้วแปลกคือกันเด้ ตัวนี้อายุกงบ่ดีปานนะแต่ว่า ขันก่อนนะครับขันก่อนแล้วก็ซื่นก่อน มันอาจจะอยู่กองใหญ่กว่ากับบ่จักพี่น้องตัวนี้อยู่กองใหญ่กว่าเด้ ขี่กับก่อนดีครับพี่น้องกงใบนี้เพิ่นก็ ให้มาแต่เชียงรายพอละครับนี่นะครับผมเปรียวย่ามมื้อเช้า ตัวนี้เป็นนกที่ผมไปเข้าค่ายลูกเสือกับเด็กน้อยเมื่อคืนนะครับอยู่ค่ายกฐิน ผมย่างไปเข้าห้องน้ำนะครับไปเห็น ป้อมยามเพิ่นเลี้ยงนกไว้ข้างๆป้อม ผมก็เลยเฮ้ยเลี้ยงไปเล่นน้ำเล่ากันน่าซะเพิ่นเลยว่าเพิ่นเลี้ยงไว้โดนแล้ว เป็นนกที่มันหลุดมาจังได๋บ่ครับเพิ่นว่ามาจับอยู่หัวเพิ่นจับอยู่บ่าไหล่จังซี่นะครับ เพิ่นก็เลยเอามาขังไว้คราวหนึ่งขังไว้กรงกระต่ายดอก บัดนี้เพิ่นก็ปล่อยไปอีกมันก็กลับมามันบ่ไปไสนะครับเพิ่นเลี้ยงประมาณ2 ปีกว่า ตอนนี้กำลังลงอยู่ครับขาแดงจึ่งครึ่งอยู่นี่เป็นนกเสียงน้อยนะครับเบิ่งลักษณะก็ฮู้เพิ่นว่าเป็นนกสองกุ๊กว่าซั่น กับค่าลงค่าหยังก็บ่ได้ถามกันดอกครับเพราะว่าฟ้าว ก็เลยขอเพิ่นมาเลี้ยงนะครับให้ราคาเขาเพิ่นพี่น้อง ว่าเพิ่นเลี้ยงไว้โดนแล้วถึงผมได้โตนมันนะครับมันอยู่ตัวเดียวต้องม่งอยู่ครับ เลี้ยงใส่กรงกระต่ายไว้นะครับผมก็เลยว่า ต่างซื้อมา ดูแลแล้วก็หาเทียนบ่เป็นหยังก็จังปล่อยมันจังซี่นะครับกรงใบนี้พอมาด้วยตาวีระพงษ์เพิ่นก็ให้ผมมาแตะพุ่นแล้วครับพี่น้องนะครับ ทั้งหมด6ตัวครับตอนนี้7กับเจ้าของ ห้องนำกันอยู่7ชีวิตครับพี่น้องนับเบิ่ง1 2 3 4 5นะครับแล้วก็ สุดท้าย6คือตัวนั้น นะ ครับ ตอนนี้ก็ พี่น้องสนใจนกเชียงรายกับผมขอให้ดูแลซะก่อนพี่น้องเพราะว่า มันบ่ทันได้ขึ้นได้หยังนะครับมันบ่พอสิเอาไปเป็นหยังดอกเอาไปพี่น้องก็สิรำคาญนะซื่อ นะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็เนี่ยคือเห็นนี่แหละครับบ่ทันเป็นหยังบ่ทันได้ขันให้ฟังเลยครับตัวนี้ ขนาดที่พุ่นค่าล่มดีๆนะครับ ผมให้ราคาเขาเล่าได้นี่ แล้วว่ากันอยู่บ้านนอกเฮาทางอีสานเฮาเพิ่นขายตัวแล้ว ยังต่ำ500แล้วเพิ่นว่าคันนกอายุกงปีนึงขึ้นไปเพิ่นว่า แต่นี่ผมขอเพิ่นบ่อยากให้ซ้ำครับเพิ่นว่ามันเสียงงี้กว่าหมู่ในเฮียนน่ะนะแต่ว่าผมอยากได้บักอ้าง บัดนี้เพิ่นขินบ่ได้เพิ่นก็เลยต้องให้ตัวนี้เพราะว่าคันบ่ให้ตัวนี้ผมสิเอาบักอ้างสินะ บักอ้าง7นะครับแต่คันมีโอกาสก็จะพยายามเพิ่นอีกอยู่ครับ นกเพิ่นอยากให้ผมหลายตัวอยู่นกเชียงรายแต่ว่า ด้วยสภาวะ บ่แม่นรถเจ้าของพี่น้องรถตู้นะครับแต่วันนั้นก็มีประเด็น ย่านเขาว่าให้ครับผู้บริหารก็เลยตะกง2ใบนี้ก็ รถตู้คันที่2ก็มาให้ดีครับคนกับนกมารถตู้คันแรกนะครับ ตอนนี้มี6ตัวพี่น้อง คันสิแบ่งครับคันสิแบ่งก็คือผมลงไว้3ตัวนั่นแหละแต่ว่าคันพี่น้องทุนบ่หลายนะครับอยากได้บักถุงเงินไปดูแลก็ ผมเปิดไว้ 2,500 ก็จริงอยู่แต่คันพี่น้องเสียวอีหลีนะครับผมก็ขอค่าอาหารประมาณ200นี่แหละ นะครับบ่รวมส่งเป็น 2,200 นะครับ 2,200 บ่รวมส่ง กันนัดรับยังไงก็จังว่ากันอีกทีนึงครับแต่ว่า FC ผู้อยู่ <coughs> หลายหม่องหลายบ่อนมันก็โทรมาถามมาซื้อกันแต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้ปิดไปแต่ว่าตอนนี้ผมบ่ทันรับจองให้ไผเพราะว่า ผมรับจองมาแล้วผมเข็ดนะครับ <laughs> นัดมือส่งนกอย่างดีนะครับนัดกันอย่างดีสุดท้าย แล้วคือบ่โอนเงินนอก็เลยโทรไปถามวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ อาจารย์มีคนจะเอาก่อนไหมล่ะว่าซั่นให้เขาไปก่อนเลยพะนะบัดจิว่าก็เลยเอ้าบ่เป็นหยังครับ กันสิจองก็คือต้องโอนมาจำนะครับมันนี่ผมเสียสิทธิ์ผู้ใดโอนก่อนนั่นล่ะ เพราะว่ามันยังสิบ่เสียลูกค้าพี่น้องนะ ของซื้อของขายบ่ตายก็ตกสั่งนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยเปิดราคาไว้ทุกโตนั่นแหละ เพราะว่าผมเคยเห็นแล้วคือผมบอกหลายๆคลิปพี่น้อง บักน้องบัวนี่ก็ว่าบ่ขายที่เขาให้ผมซื้อมา 7,000 นะตัวนั้นซื้อมานำไอเต รุดครับพี่น้อง <laughs> รถอยู่ปลาจีนนะครับว่าท่านได้ขึ้นเท่าปานนี้แหละ บักล้อกับว่าบ่ขายนะครับเขาให้ผม5,000ตอนนั้นผมบ่ขาย ครับก็ตายนะครับ ก็เลยย่านอีกพี่น้องย่านคันมัน2ตัวนั้นยังอยู่ผมบ่ได้หาซื้อนกตัวหลายปานนี้ครับบ่ได้หาซื้อนกฝึกผมมี2ตัวนั้นก็พอ แต่ว่าออกพรรษานะครับไอ้เต้เพิ่นก็ว่าสิให้นกลูกผสมตัวนึงมาเล่นอยู่เป็นนกลูก7ลูก25นะครับเป็นนกสายพะเนียดนั่นล่ะจังสิจังไดผมจังสิไปเบิ่งครับ อยู่บ้านดอนบมขอนแก่นพี่น้องออกพรรษาจังว่ากันครับเมื่อบ้านก่อน ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวถ่ายคลิปพี่น้องสิได้ เห็นบรรยากาศที่ผมไปแบ่งนกเมื่อคืนน้ำป๋าผู้เพิ่นอยู่ค่ายลูกเสือมานี่คือแบ่งตัวนี้มานี่ เพราะต้นตั้งซื้อแล้วครับ สิตั้งซื้อว่าบอกลูกเสือครับบ่จักเพราะว่าเมื่อคืนไปร่วมกิจกรรมรอบกองไฟกับเด็กน้อยนะครับ เอาประมาณนี้ครับผมเจอกัน วันเสาร์อาทิตย์พี่น้องอยู่ปาจีนครับแถวบางน้ำเปรี้ยวผมสิใส่ก้อนๆหอดน้องบานน้องไส้ผมรอบนี้ผมสิเปลี่ยนหมายนะครับผมสิบ่ใส่หม่องเก่า ผมสิบ่ได้ไปใส่หน้าตะลงหรือว่าหน้าตะลงผมอาจจะใส่บักดาวไฟไว้ก็บ่จักแต่ว่าอีก2ตัวผมสิใส่พะเนียด2หน้า ไปต่ออยู่โรงเรียนกับอีกหม่องนึงครับเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ไปเบิ่งหอดหมายก่อนถ้าเดี๋ยวฝนบ่ตกมันก็สิได้ใส่ดีถ้าเดี๋ยวฝนตกก็สิบ่ได้ใส่จังซี่นะครับต้องเบิ่งสภาพอากาศนำเพราะตอนนี้เขาจะเกี่ยวข้าวเรียบร้อยหมดแล้วครับ สิบ่ได้ยินเสียงรถเกี่ยวแล้ว แต่ว่านก <coughs> เว้าพื้นนกนี่ ก็บ่ทันหาวครับอยู่โรงเรียนพี่น้องมื้อนี้ก็สังเกตมันไปเป็นคู่นะครับนกมันกำลังผสมพันธุ์กัน อยู่บ้านเฮาบ่รู้ว่าสิเป็นจังไดครับแต่ว่า FC เพิ่นอยู่โคราชเพิ่นว่าอยู่แถวบ้านผมก็เหมือนกันล่ะครับอาจารย์ว่าซั่นว่าก็สิน่าสิเป็นคือกันนะครับเพราะตอนนี้อยู่สมุทรปราการกับปราจีนคือกัน นกบ่ได้หัวซ่านกต่อเลยครับพี่น้อง ครับเจ้าดาวไฟจะไปฝึกต่อครับผม ก็เลยว่าสิเอานี่แหละครับนกมาจากเชียงรายครับเอามาจากกันป้าผู้นี้แหละเพิ่น ผมจะไปฝากน้องชายเลี้ยงไว้ชั่วคราวก่อนนะครับแต่ว่าบ่ทันได้คุยกับแกเด้ น้องก็ได้สิได้คุยกับแม่เฒ่าแกนำซื่อครับเพราะมันเป็นเฮียนเพิ่นเนาะพี่น้องเกรงใจเขาเจ้าครับมันเป็นเฮียนเจ้าของ ก็ธรรมดาครับ ของหมู่นี้ ประมาณนี้ครับผมเจอกันครับท่านใด บ่ท่านมีเบอร์ผมสนใจเพนียดพอใช่นะครับยังแบ่งอยู่เด้อไปเด้อเพนียดเถนนกเขาใหญ่นะครับหลังละ 1,000 บาท อกไม้สักนะครับค้อนมีหลายไม้ครับมีเครือใส่ตันมีไม้บักเขียบ มี หนามกลท่ามีอย่างแนวสารพัดพี่น้องโทรมาได้ครับผม 088 741 3944 ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ ครับมื้อนี้มีโอกาสมาเขาค่ายอยู่ ค่ายกฐินนะครับจังหวัดสมุทรปราการพี่น้องก็เลยย่างมาเข้าห้องน้ำเอ๊ะเห็นกรงนกหอยอยู่กันว่ามันเป็นขังเลี้ยงนกอิหยังนะ มาเบิ่งเป็นนกเขาครับพี่น้อง ปลารปภเพิ่นเลี้ยงไว้เพิ่นว่ามันหามาหาผมตั้งแต่เล็กๆพะนะมาจับที่บ่าไหล่ว่าซั่นจับไหล่แล้วไปจับหัวมันนะเอาไปปล่อยก็บ่ไปพะนะอยู่นำคนว่าซั่น ก็เลยเอ๊ะแปลกจะเป็นนกเขาเจ้าปล่อยมานะครับจะเป็นนกลูกผสมเขาปล่อยมาพี่น้องเบิ่ง มันสู้คนครับมันเบิ่ง สู้มันว่าเพิ่นเลี้ยง2 ปีแล้วครับ เลี้ยง2 ปีแล้วนะพี่น้อง เลยโอ้อยากได้เด้ว่าซั่นดอกเรา ให้เอานกกันไปฝากน้องไส้ก่อนครับจังสิมาเบิ่งนำเพิ่นใหม่ ครับนี่เขาให้ลูกเสือครับพี่น้องนี่ ครับ เพิ่นว่ามาหาเพิ่นตั้งแต่น้อยว่าซั่นก็สิแม่นอยู่ครับพี่น้องมึงมันจิกมือคนนี่ ตัวผสมนะครับเพิ่นว่าเสียงบ่ใหญ่ครับ เดี๋ยวเบิ่งขาเดี๋ยวเบิ่งปากเดี๋ยวเบิ่งนี่ก็สิเสียงประมาณเสียงน้อยๆ นะครับ เดี๋ยวเมียมิตรยังมาหาเพิ่นครับพี่น้องจังสิได้ยินเสียงคารมมันนะ จังสิได้ฟังคารม ที่แรกว่าสิมาเอามือหลังหมดแล้วพี่น้องแต่ว่าขึ้นไปโอ้ยมันสิ อาจจะบ่ได้เข้ามาง่ายนะครับก็เลยว่าสิขอเพิ่นขึ้นนี่แหละพี่น้องสิบูชาเอาครับ เอา นกเพิ่นเลี้ยงไว้โดนแล้ว2 ปีพี่น้องอาจจะไปฝึกอาจจะมันเป็นครับบ่เป็นก็ปล่อยทันตัว บ่ยากนะครับนกก็ได้ ครับไปบูชาปลาเพิ่นขึ้นนี่เลยเลี้ยงมา2 ปีแล้วใช่ไหมป๋า มาเจอเซียนนกพอดีพี่ พรให้หน่อยครับอวยพร
เอา ไปนะไปอยู่ที่ใหม่นะขอให้โชคดีโชคดี
ครับผมขอให้
มีโชคมีลาภ
มีโชคมีลาภขอให้เป็นต่อนะลูกนะครับผมขอบพระคุณป๋านะครับที่แบ่งปันไปดูแลนะครับ ขอบคุณครับผม